พาชมบ้านแฝดพรีเมียมแปลงที่ สิบสี่ ค่ะ เข้ามาด้านในสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันค่ะ และด้านข้างเรามีเนื้อที่ขนาดใหญ่มากๆ เราได้ต่อเติมทำเป็นสวนสวยบริเวณด้านข้างนะคะ แปลงนี้ก็จะได้พร้อมสวน แล้วก็จะมี terrace น่ารักน่ารักบริเวณด้านหลังด้วยนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอล น่ารักน่ารักบริเวณตรงนี้เลย กว้างขวาง และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อเข้าในบ้านได้ด้วย สามารถเข้าบ้านได้นะคะ ถึง สอง ทางด้วยกันค่ะ สามารถเข้าไปในบ้านทำให้บ้านดูกว้างขวาง แล้วก็ทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง แล้วก็สามารถเชื่อมต่อทุกฟังก์ชันในตัวบ้านได้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่เข้ามาในเจอในส่วนของห้อง living และที่สำคัญจะเชื่อมต่อไปยังห้องรับประทานอาหาร แล้วก็จะมีโซฟา มีเฟอร์นิเจอร์ให้ มีโต๊ะทานอาหารจำนวน สี่ ที่นั่ง และตรงนี้มีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ด้วยนะคะ พร้อม built-in ตู้ชั้นบนสามารถเก็บของได้เต็มฟังก์ชันเลย ส่วนด้านหลังเราก็มีพื้นที่สักรางไว้ให้ด้วยค่ะ สามารถต่อเติม เพราะเราได้รองรับตอกเสาเข็มตรงในส่วนนี้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามานะคะจะเจอในส่วนของห้องน้ำใต้บันไดของเราจะเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลให้ความเรียบง่ายนะคะ เรียบหรูสีขาว สามารถติด shower เพิ่มเติมได้ และด้านบนก็จะมีในส่วนของห้องนอนของเราค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำภายในตัวนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เข้ามาในส่วนของด้านบนนะคะ จะเจอในส่วนของห้องนอนค่ะ เจอในส่วนห้องนอนเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ มีเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีในส่วน walk-in closet ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะคะ มีสุขภัณฑ์ มีกระจก temper กั้น แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งได้ชัดเจนเลยค่ะ ห้องนอนถัดไปนะคะ เป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom วางเตียงขนาดใหญ่เลยค่ะ ห้าถึงหก ฟุตได้เลย แล้วก็จะมีในส่วน Walk-in Closet ตรงนี้ด้วยนะคะ และเหมือนเดิมมีห้องน้ำภายในตัวห้องนอนด้วยค่ะ สะดวกสบายไม่ต้องใช้งานร่วมกันเลยนะคะ ตรงนี้มีกระจก temper กั้นให้เหมือนเดิมค่ะ และมองออกไปก็ยังเห็นเป็นสวนสวยของเราบริเวณตรงนี้นะคะ ทำให้บ้านดูกว้างขวางมากๆ และอย่าลืมรีบเข้ามาเป็นเจ้าของสำหรับแปลงที่ สิบสี่ ที่สิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งกันนะคะ จองก่อนคุ้มกว่า
Fate Entertainment.